วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเลาะหาของกินอร่อยๆกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะมากันที่ร้านโกโบริสาขาสอง สาขาเจ็ดยอดนะคะ เป็นร้านขนมจีนบุฟเฟ่ต์ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้รวมเครื่องดื่มไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำขนมจีนกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำเงี้ยว แกงเผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีแกงเขียวหวาน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำยา น้ำยากะทิใช่ไหมคะ น่าจะเรียกไม่ผิดเนาะ น้ำยากะทิก็ใส่เครื่องกันแบบแน่นๆไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำยาป่าด้วยนะคะ โอ้โห ใส่ตีนไก่นี่น้ำเงี้ยวนะคะ เครื่องแน่นมาก ใส่หมูแบบ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ใส่ลุงกินหมูไปแบบหลายชิ้นมาก <laughs> ไม่อยากจะบอกเลยว่ากินหมูไปหลายชิ้นมาก แล้วก็อันนี้น้ำยา น้ำยาป่าตีนไก่เนาะ อร่อยมาก ตุ๋นตีนไก่แบบเปื่อยสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ ข้าวซอยไก่บอกว่าอร่อยสุดๆไปเลย ใส่ลุงไม่เคยกินข้าวซอยที่ไหนถูกปากเท่าที่นี่เลยนะคะ ส่วนสองอันนั้นเรียกไม่ถูกอะอะไรอะมันเป็นแกงเทโพแล้วก็เป็นอ่อมเหรอ แกงอ่อมเหรอไม่แน่ใจนะ แต่ลุงไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ได้ชิมด้วยค่ะ เพราะว่าอิ่มมาก เนี่ยค่ะ อันก็ยังไม่จบกับไอ้ข้าวซอยไก่นะ ไก่แบบเน้นๆเลย แล้วก็ไปในช่วงที่แบบเวลาที่กำลังหิวเลยค่ะ ไม่สนใจใครสักคน ไปถึงก็ตักนะคะ ขนมจีนเริ่มต้นด้วยอ่า น้ำยาป่าใส่ตีนไก่ก่อนเลย ของโปรดก่อนเลย นอกจากนั้นนะคะ ที่นี่นะคะ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยไม่ได้มีแค่ขนมจีนนะทุกคน นี่เป็นไงมีแกงฮังเล มีน้ำพริกอ่อง มีลาบ มีอะไรอะผัดผักอะไรเยอะแยะมากมายอะคือเอาตรงๆทานได้ไม่ครบทุกอย่างนะคะ มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าให้ด้วย อันนี้เด็ดตับทอดราดกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ ขาหมูจุกๆไปเลย นี่ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีพวกคืออ่าของกินเล่นต่างๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ะ คุ้มราคาสุดๆไปเลย อันนี้นะคะเป็นลายของกินเล่นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสายส้มตำเนาะ ใครมีฝีมือเขาก็มีมุมตำส้มตำให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ตักเองค่ะ บริการตัวเองเลย เต็มที่ น้ำแข็งก็อยู่ด้านข้างนะคะ ผลไม้ก็ตามฤดูกาลค่ะ อันนี้ใส่ลุงชอบมากเลย ขนมถ้วยพอพนักงานเอามาเติมเท่านั้นละค่ะ หมดแวบเดียวแบบหายไปในพริบตาเลยค่ะ ต้องคอยดูนะคะว่าพนักงานเขาจะเอามาเติมตอนไหน เพราะว่าอร่อยมาก ขนมถ้วยแบบเขาเข้มข้นนะทุกคนใส่แบบอื้อหืออันนี้ถือว่าผ่าน เก้าสิบเก้า บาทคุ้มค่า คุ้มราคา